หลวงปู่จันทาถาวโร พระอริยเจ้าผู้ทำอาสวัคยญาณให้แจ้งหลวงปู่จันทาถาวโรท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปเช่นหลวงปู่บัวสิริปุญโญ หลวงปู่ฟั่นอาจาโรหลวงปู่ขาวอนาลโยหลวงปู่หลุยจันทสาโรและหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านได้อยู่อุปถากหลวงปู่ขาวอนาลโยนานที่สุด หลวงปู่จันทาเล่าว่า หลวงปู่ขาวให้อดนอนผ่อนอาหารเร่งความเพียร เดือนแรกนั้นให้เดินหนึ่งชั่วโมงยืนสิบนาทีนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมง เดือนที่สองหลวงปู่ขาวให้เร่งขึ้นเป็นเดินสองชั่วโมงยืนสิบห้านาทีและนั่งอีกสองชั่วโมง เดือนที่สามท่านเร่งเป็นเดินสามชั่วโมงยืนยี่สิบนาทีและนั่งอีกสามชั่วโมง สุดท้ายฝึกอย่างอุกฤษ คือนั่งคืนยันรุ่งโดยไม่กระดุกกระดิกไม่พลิกไหว ด้วยวิถีเช่นนี้จิตของท่านจึงสงบจากขั้นคณิกะสมาธิลงถึงอุปจารสมาธิ เกิดสุขจากสมาธิ หลวงปู่ขาวก็กำกับว่าอย่าติดสุข ให้พิจารณาชาติชราพยาธิมรณะ เมื่อจิตยึดสติปัญญาเห็นความไม่เที่ยงเห็นอนัตตา จิตก็ตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยไม่หวั่นไหว ท่านว่าออกพรรษาปีนั้นใจมันเปลี่ยนสภาพจากเดิมมามั่นคงอยู่กับการเจริญสมถวิปัสสนาเลยยืนเดินและนั่งแบบนั้นตลอดไตรมาสเป็นเวลาถึงห้าปี ปีที่ห้านั้นทำต่อเนื่องอยู่ถึงเจ็ดเดือน ระหว่างภาวนากับหลวงปู่ขาวนั้นเช้าวันหนึ่งหลวงปู่ขาวได้ถามท่านว่า ทา พ้นทุกข์หรือยัง ผมเข้าใจว่าท่านพ้นทุกข์แล้วนะ เพราะเห็นท่านนั่งภาวนาแล้วมีรัศมีรุ่งโรจน์คืนยันรุ่ง หลวงปู่จันทากราบเรียนท่านว่า ยังหรอกครับหลวงปู่เพียงแต่เมื่อคืนสำคัญที่สุดกว่าทุกคืนเพราะจิตรวมเหลือแต่ผู้รู้กับสติ และจิตตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถวายชีวิตเป็นพรหมจรรย์ไม่กลับคืนโลกอีกแล้วนั่นเอง หลวงปู่จันทาถาวโรได้เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิริอายุ เก้าสิบ ปี สิบเอ็ด วัน